โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
วันนี้มันแคส เขาขึ้นหลายคนปะ หรือขึ้นคนเดียว
ขึ้นรถไม่เห็นค่ะแต่แบบไปยืนอ่ะหนีไปยืนที่อื่นอ่ะยืนตรงหมออะค่ะ เห็นอ่ะ
ก็พวกเราตีกันแต่เขาจกฟรีอ่ะ เอาจะกดจีเพื่อ ไม่ต้องมาจีมะเขือนะ
คนรักห้าตัว
เหี้ยกิ้งก่าเปลี่ยนสี
กูไม่ได้หมายถึงแมนกูไม่ได้หมายถึงแมน
ซ้อมกับไม่รู้อ่ะบู
รอครับรอครับคนอุ้มผมหน่อยได้ไหม
คนไหนอ่ะ
คนนี้ครับคนนี้เซอร์
แบกเหรอ ได้ไหมพี่
ใช่ขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ จะไปเลยป่ะเถอะยังไม่ไป
มึงเนี่ย มึงรู้จักคน
ไปดิไปวัดสองใช่ป่ะ
อันนี้ไปเที่ยวกี่ห่อเนี่ย
19
รับปูนรับสายไฟครับรับกล่องเฟลครับ
โทษครับโทษครับ
ขายเบ็ดทองครับ
เออเอาตอบใหม่นะไม่รู้จักเหมือนกัน
หนูเลขอะไร
หนูมีปูนกับสายไฟ
เรทเท่าไหร่ครับ35ได้ไหมครับ
ได้ครับ
มีเท่าไหร่ครับเอาหมดเลยครับ
มีปูน10 อันมีสายไฟ22 อัน
เอาหมดเลยครับคิดได้หน่อยได้ไหม
อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงนะครับพี่มานี่ได้ไหมครับ
มันเป็นกล่อง แดงๆครับยาย
ผมเลข13004ครับ
อ๋อมันไม่เข้าตัวใหญ่เหรอ
อ่ะมันเป็นเศษพอดีไหม
ให้
อะไรแย่
มึงอ่ะ
ไม่
บิดาได้เหรอยอบิดาได้เหรอ
มันเป็นเศษไหน
รองเท้าเขามันบัก
คุณต่อยผมไหม
มึงก็ต่อยวะ พี่ให้ผมไปครบยัง
โยแดดอะ
ฮะ
แป๊บนึงนะ
พี่ให้ผมมาครบยัง
เลข1 4
โอ้ยเท่าไหร่ครับทั้งหมด เท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงนะครับพี่
เจ๊โทมาโต้ อ๋อ
เท่าไหร่นะครับ
พี่ชายคิดให้หน่อยได้ไหมครับ หนูค่อนข้างที่จะโง่นะครับ
200ครับคิดเท่าไหร่ครับ200
รับเศษอยู่เลยครับ5เศษ
ทั้งหมดเท่าไหร่32ใช่ไหม
พี่มีเศษอยู่เลยค่ะ
แสนหมื่นครับ
พี่ใครรับเศษอยู่เลย
พี่เลขครับ
360ครับ
พี่รับเลทเท่าไหร่
360
รับเลทแสนครับ110,000ครับ
ค่ะ
รีกองครับ
ขอบคุณครับ
พี่ดีอะไรคะ
แต่เงินยังไม่เข้า
ครับ
ขายปูนใส่ไฟครับ
กระเป๋า1864
เข้าไหมครับ
มีเท่าไหร่
ครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ
พี่โดนผมคงต้องซื้อ AD ต่อพี่อีกว่ะ
ขายปูนใส่ไฟ
ได้แต่เดี๋ยวค่อยก็ได้พี่ยังเหลืออยู่
ขายเบ็ดทองครับพี่มีใครสนใจเบ็ดทองไหมครับตกปลาไวดีลาดีครับ
103
ขายเบ็ดทองครับพี่
ไปเกาะรับเทลได้ครับ
ได้ค่ะ
เบ็ดผมไม่มีโจรครับ
ยังอยู่ตู้ว่าไงพี่อยู่ เมื่อกี้เดี๋ยวเซ็ตของอยู่
ไม่ไปหรอก
ไม่ใช่จะกับน้องหรอก
มีคนลืม
เจอกันไว้ปื้มสำคัญนะ
ไปแชงไป
ว่าไงพี่อยู่
รถคันหนึ่งไม่รู้ว่ามีลูกคนไหนจะขึ้นหรือเปล่าครับ
ยังโอมมึงหลบไปดิยังโอม
วันนี้หรือ
โอมลงดิโอม
เราจะรอให้ครบอาทิตย์
แก้วอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ที่ตู้เลยที่รถเลยมะเขือ อะไรรอให้ครบอาทิตย์นะ
เราจะดูก่อนอาทิตย์หนึ่งหรือว่า
ดูก็ได้นะเริ่มวันจันทร์ก็ได้พี่อยู่
ก็คืออ่ะพี่อันนี้
แต่หนูมองว่า เอาอย่างนี้ดูไปก่อน แล้วก็ ต้องเช็คชื่อเหมือนเดิม แต่ว่าค่อยปรับวันจันทร์
นี่ไงลูกสาว
ไม่เริ่มปรับพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ก็ได้
สวัสดีหลานเร็ว
คือจริงๆอ่ะถ้ามันทำเร็วมันก็จะดีต่อแก๊งอ่ะ ถ้ามันช้ามันก็จะทำให้แก๊งช้าขึ้น
พี่ทักไปขอชีสจากปิดละ
โอเค
เรามีของขาย
สวัสดีค่ะใครอ่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ลูกกูทำไม
ลูกแกชื่อ
ผัดไทย
อ๋อพี่ผัดสวัสดีค่ะพี่ผัด
และพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นแม่เป็นมะเขือเป็นแม่พี่เหรอคะ
ไอ้ลูกฉันเอง
ใช่เป็นเมื่อไหร่ปีก่อน
เป็นนานแล้วด้วย
ใช่เป็นนานแล้ว
โอ้
ลูกฉันเองไงนะ
ไม่เป็นไรเขาเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
แต่พี่เลือกที่จะเป็นได้หนูรู้
ไปหนุ่มไหนเพื่อน
ถึงพี่จะเลือกเกิดไม่ได้ก็เถอะ
เหมือนมึงเลือกเป็นลิงอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไม
กำลังมาดูคนเยอะป่ะ
ผัดต่อยมันดิ แม่สั่ง
อย่านะพี่ผ่านจะทำเดียว
ครับ
โอเคไปคนเยอะเลย
ลูกกูสั่งก็ต้องทำตามมีอะไรไหมเกล
12 คน
อันนี้ มึงคลอดมาเองเหรอ
กับมือคลอดเองรวมเข้าไปแล้วดึงออกมาถึงไม่ค่อยเต็มแบบนี้
งานบ้านงานบ้าน
คลอดไปแล้วล้วงออก
แต่ว่างัดบ้านไม่มีหนูที่ตอนน่ะหรือว่างัดร้านน่ะงัดร้านใครมี
ล้วงออกมาตอนคลอด
พวกพี่ลองเล่นดูที่มันต้องวาร์ปเข้ากันยังอ่ะ
แล้วใครเป็นพ่อครับแม่
ที่มันวาร์ป FC เข้าเล่น
พ่อตายไปแล้ว
ฮะ
เลย
กำพร้าพ่อผมเป็นเด็กกำพร้า
ขึ้นตอนไหนไม่รู้อ่ะ
แม่กำลังหาพ่อใหม่ให้อยู่รอก่อนลูก
แต่สมัยสาวๆเห็นแม่ตามพ่ออยู่นะ
ใครอ่ะพ่อคนนั้นอ่ะ
ไม่มี
พ่อของเราตอนนั้นคือใครหรอ
ไม่มีแล้วครับไม่มีอะไร
ไม่มีไม่เคยตามใครเว้ย
หนูมีที่งานร้านอยู่พี่ยูห้า
ไปฮอร์โมนไม่เคยตามใครเว้ย
เอ้ยมีสามอันมีสามอัน
ที่มานั่งบ่นคิดถึงว่าแม่
ไป
ไม่ได้งานไม่มีแขก
คิดถึง
งัดได้บอกเลยร้านไหน
คิดถึงใครนะ
อ๋อแม่
คิดถึงใครนะ
ไม่รู้ครับที่ขับรถ
ไปเข้าหูนะ
ที่ขับรถหมูบินบินอยู่แถวแลนด์
เดี๋ยวมีสามอัน
เกลโดนลูกล้อ
ฮะ
โดนลูกล้อบอกว่าคิดถึงผู้ชายฉันขับตอนนั้นฉันมีรถหมูบินนะขับวนอยู่แลนด์
คิดถึงผู้ชายเหรอ
บอกสิผู้ชายชื่ออะไร
คิดถึงพ่อเหรอ
พี่เจมส์
เธอก็พาลูกไปหาพ่อบ้าง
พ่อมันตายไปแล้ว
ลูกเขาคิดถึงพ่อเนี่ย
มันไม่มีชีวิตแล้ว
พ่อของหนูคือป้าเอง ใช่พ่อของหนูคือป้าเอง
ป้ามีอะไรจะบอกพ่อของหนูคือจริงๆแล้วพ่อของพระไทยคือมิเกลนะ
ฮะ
แม่ท้องกับมิเกล
ฮะ
จริงๆเกลเรียกลูกสินี่ลูกของเราเองเธอ
แต่ผมเขาได้พ่อมาเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวพ่อคนไหน
ก็นี่หัวแดงกับหัวขาวเราสองคนผสมสีมาเป็นสีชมพูไหมใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหมพาด
ครับ
พาดมันกลัวส้นตีนกูนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เอา
ห่างไม้ห่างมือไงกลัวรถถังมายิงแม่งเลยนี่
ก็สมัยแม่สาวๆจำได้อยู่กับพ่อผมอะใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรทั้งงานลูก
แม่คิดถึงเขา
ไม่จริงไม่จริงกูไม่เคยพูดฉันไม่เคยพูดไปเอาข่าวจากไหนไอ้ผาด
คนข้างหน้า
พี่อยู่ร้านไหน
มิเกลดูดิโดนลูกแกล้งเนี่ยไม่ช่วยกันหน่อยวะแม่ง
ถ้ามีที่งัดเลย
อะไรของนี้หน่อย AD กับ
ไปงานร้านกันเพื่อนบอกให้ไปงานร้าน
แป๊บนึงเอาของนี้ลูกก่อน
ฮะ
ของเล่นเอาของไหมแม่หน่อย
มีแต่แม่เล็กเลย
2282
อ่านกดก่อน
ลูกฉันให้เงินฉันทีไอทีละ10 ล้านนะจ๊ะมิเกลรู้ไหม
ลูกนี่ป้าเองลูกนี่ป้าเองลูก
เอาเป็นว่าแม่ครับ
ว่าไง
ครับลูก
จะหนีออกเกมหนีออกเกมนั่นไงกลัวแล้วครับลูกครับลูกแต่มีที่ชุบแค่4 อันนะเธอกับเพน20 อันนี่แค่นี้พอ
เพื่อนไปร้านไหนอ่ะ
ฮะ พ่อของกิฟคือป้าเองคือฉันไม่ได้จะอยากจะเข้ามานานแล้วเนี่ยทำไมเธอชวนฉันเล่นไปเรื่อยเลยอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่อยากเล่นหรอ
ชอบแบบชวนเพลินเล่นเพลินเราก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่ะไม่ดีหรอ หรือเธออยากอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
ฉันเกลียดแกฉันเกลียดแก
มันกูชอบมึงมั้ง
กูก็ชอบมึงตายอะไรอีลิงทำไมหรอ
กูชอบมึงตายอ่ะ
ควายมึงอะไรขี้อ่ะ ต่อยกูตรงนี้ไหมมึงจอดรถเลย
มาดิมึงก็ลงไปดิอ่ะมึงโดดลงไปมึงก็โดดลงไปสิ
มึง
ไม่ต้องสนใจนะเคสมะเขือเทศอ่ะ
โหพี่มันได้ยูเรเนียม3 อันเลยเหรอในแคปอะ
เอาดีดวงดีจัด
โอ้ดวงดีมากเลยนะ
ในเนี้ยมึง คง อีหนูเรือร้อนเลยอีอะไหน
ฮะ
สัตว์ขับรถโคตรแม่ง วันนี้กูจะไปด่าไหมให้หมดเลยขับตามมันไปดิเฮีย เดี๋ยวลก
นะพี่เนวหนูมาแล้ว
ไม่น่าขับทันเขานะคะ
เอฟจิน
แม่งเลยขับรถไม่ดูคนเลยไอ้เฮีย
เพื่อนบอกไปร้านไหนนะมะเขือ
กูไม่รู้กูตายกูได้ยินมั้ง
เอาเครื่องเด้าวอสิ
ไม่ได้เข้าหรอกกูตายโอ้โหกูเกิดมายังไม่ทันอะไรกูตายอีกแล้ว